เมื่อคืน
เมื่อคืนประมาณ2-3 ทุ่มอ่ะ
พังลงมาเลยครับ
พังประมาณ3 ทุ่มกว่าเนาะ เพราะป้าหนีออกไปแล้ว ต้องได้รับความช่วยเหลืออะไรบ้าง แต่ถูกไหมมันเป็นอำนาจหน้าที่ของภาครัฐน่ะเพราะเหตุการณ์นี้มันเราก็ไม่รู้ว่า
มันเป็นกระทันหัน
ไม่เป็น
ทางเทศบาลยังไม่ได้พูดอะไร
ไม่รู้
ยังใช่ไหมออกมาตรวจสอบ
เขามาตรวจสอบแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อมันลงมาหมดเลย
ค่ะบ้านอื่นเขาอยู่เขาก็เลยเก็บของทันบ้านนี้เก็บของไม่ทัน
การแก้ไขปัญหาชั่วคราวก็คือเรื่องที่อยู่นะครับ ก็ทางท้องถิ่นโดยเทศบาล นะครับก็คงจะพาผู้ที่เสียหายทั้งตอนนี้ก็มีอยู่5ครัวเรือนเนี่ยนะครับก็คงต้องไปอยู่ที่บ้านญาติกันก่อนหรือไม่ก็อาจจะอยู่ในสถานที่ที่เทศบาลเขาจะหาให้นะครับ ส่วนการดูแลในเบื้องต้นในเรื่องของการช่วยเหลือในภาครัฐเนี่ยก็ หน่วยงานพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็จะมาช่วยในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่ก็เพียงเล็กๆน้อยๆนะครับที่ 2,000 บาท
เมื่อมีปัญหาชาวบ้านออกมาร้อง